ไม่มีอะไรทำนึกว่าจะตื่นเย็นตื่นบ่ายเออไม่มีอะไรทำมาดิเอาติ้งไหนครับจอห์นนี่ไม่ชัวว่าพัทยาหรือระยองครับแต่รับประกันความสนุกแน่นอน3วัน2คืนเดี๋ยวยาวไปอยากไปแล้วนาะยอยากไปพักผ่อนละแต่น้าคอมไอ้ให้หยุดอาทิตย์หนึง่งใช่ว่าจะไปไหนนะแต่น้าคอมเนะี่ยก็เล่นเกมก็เห็นมาสาตรีมกันทุกวันแม่งไม่รู้จะไปไหนจริงว่งสาสตรีมเกมเมอร์อยากรู้ว่ารูทีของต่างประเทศเวลาแบบมันหยุดออฟซีซั่นมันไปไหนกันวะ้าของผมแม่งก็ ไม่รว้อยู่คอนโดเจ็ดวันอาจจะมีไปทําให้ร่างกายผ่อนคลายเมืงตอนคืนก็ไม่ทุกวันได้แบล็ตติ้งก็ดีนะครับจัดอนาคารพุธเนี่ยบักพอนบักพอดไม่ซีดมั้งไอ้ตู้ตู้ไไฟซีดมั้ย g u า s Come Come Come, come. เพราะฉเน ını, ั้นหน้าดำผิวยังไม่ได้ฆ่ามันเลยเอ้อเอ็งเว่อี่วีเหี้ยไบโฟลิส on B I think o oh. n ี y one เจ้ Nog een zinnetje. Oké, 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 นี่ก็จะถึงจ้าคือมันโดนตีป่าววะทียมันไม่ได้ยินทำไมมันยังถึงเล็งกูตรงมุมนั้นไว้เี้ยยโอเซ็งว่ะระหว่างทีมที่เปรียบเราก็ไปเลยครับ

Oh, nice, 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 oh, okay. nice. Nice. Oh. nice, fucking nice. <laughs> <laughs> okay. back side, back side. <laughs> 1-0-3โอ้ชิย wow, ูแมนวันอัปอร์ว oh, ่าให้ลาวนะไอคิมเมาส์หนัก A เออด้ท้ายกอ่ดาโอ้มีต้นไม้ด้วย 逃げても無駄。最後は一人だ。じゃん。

เสือกยิงคลาสสิกแม่น,นอีก่ะออไอ้สู้มึงกับเพื่อนเฮียอือเลือของหมดตัวเลยอ่ะแถมยิงคลาสสิกแม่นด้วย

I think on you TP rubber and then behind rubber face. You yeah. wanna fight, eh? Yeah. And you pull or something? Yeah. Okay. Here away TP and I show behind rubber. Let's go! Never give up. <laughs> They're not fighting, eh? BB, BB, BB. B, B. Can fight? Light oh, mm -hmm. side, right side, right side.

They have Molly inside. Grenade. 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 オムロ、ハウシューさん、ジュディオのコリチラスカイ、フィーケン。 ทีนี่ก็แบกชิบหายไม่รู้จะแบ่งไงไรสัตว์ชิบหายนโปนโบเดี๋ยวลงมาหนี่เมอิงเกินเสียใจคืนนี้จะสั่งกระครังให้ใครให้เจสันวะอรับโบร์รับโบร์รับโบร์ plus รับโบ Teleport canoda. Ai, maquin rabo. Maquin here. Robo, robo. Wait, wait, wait for Kicho, guys. Can you shoot again, wait for me. Nice. can I h ค v e ั้ e ค o n บ o ยาวัน r ดโอ้มันอ่าไอ้ที t h ีน a นไฟเอเด a v ส์ว่ e เดอะเ h อะวันโดี e ครับแอบเ e e ร์ไวร์ยูพิง a บสซี่ฟอร์มียู o ู n อนยูท e ่ n TP back เควัน n n n จีโปครับจะแค่เบื่ออยากใช้ตัวนงีีแกะ วันเอวันเออโอ้ทำไมมันถึงชูดไว้เฮียมันแชมเบอร์มันต้องมาเล่นใกล้อยูหนีเว้ยวันมออ๋อจิงออถุยไปปอใกล้ของมึงมันไม่ใช่ไงนู่นเว้ยถ้าจะเบดกูเบดให้อ่ะมันไม่เห็นแชมเบอร์เว้ยโอเมนมันเลยสแปมอย่างนั้นนะโคตรอัดลัคกี้เลยเฮียอ๋อติ้ง <right here. S 1> <Yeah, S 2> ไวเป,ป,ปิลแฟงเดี๋ยอไวเป,ป,ปิลไวเปิล <B. S 1> บ,บีเล็บไบซส์เล็บไซส์อยู่ไว้ ยครับเอาเอาเลอร์เพื่พอนไอีเผาเลอก์ไม่ใช้ทำไมในแรลงเป็นอย่างเงี้ยอันตีเผาเลอร์เต็มไปหมดเลยอ่ะทำไมไม่ใช้หน่อยอเพื่อนหาใช้ชนะยังไงเนี่ยอันตีเผาเลอร์มันจะชนะอยู่แล้วราวนี้ยเพื่อนเผาเลอร์อันตีก็มีอ่ะโโอ้หเสียดายว่ะมันไม่ใช้ของครับ để được, được, được. Phòng tém tua Chuẩn bị áo tí. Ai ở tí? Yeah, yeah, yeah. Aku okay. oh! <coughs> no mau. Rubber, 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 rubber. Rubber robbers to. Guy and I think both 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 boy, I heard both. One aim man rubber. Chill I have single guys. I can't flash stop. Yeah, watching rubber? can leave for we to. I have a stinger. No. Oh. They are fighting it, they fighting it. fight for it? for it? Nice.

Mang mau bawa. Shot. Ken Ken, eh, let let jumpo plan. Cover my city please. No no more flash, no more flash, Omen flash only. Okay, oh, exit. <laughs> โอ้ชีไปกอล์ฟ left woman ตายกันสตอรีด่าผมก่ยิงโดแม่ง40แม่งยิงกู90ไม่วะเทคนี่กาเล่นฟินิกซ์ได้เซมไม่มีเลยครับผมก็ชอบเล่นฟินิกซ์ได้แอเซม โค้งแฟตมันเยอะสัวมากก็เล่นเล่นได้หมดเลยหน้า B A shot A l o n องเงี้ยมุมแฟตมันเยอะ,อะมาดูมาไปเขาละหมาไม่เห็นหมากัดไอ้ยีนั่นเจ้ช่วยจังเพื่อนไปคุค้มเถิดโอ้ยหลีด แกลยแชเปี้ยนทายสุกะท่าหนเกอร์าหนีเกะท่าหนีเกะท่าหนีกะท่าหนีเกะท่าหนีเก่าหนีเกะทนีเกะท่าหนีกะท่าหนีเกะท่าหนีเกนีเกะทนีเกะ่เกะท่กะท่าหนีเน ตายแค่คนเดียว b เป็นทปบ MO k e รเฟิ e r อา s ซ่อร่ากสกายซื้อของสองอย่างเลยว่ียไ่บักเพราะว่าเฮียไม่ดูไม่มีใครคุยอะไรกันเลยโอเคิรับ ヘイでキャリアーダウンヘイトした

ว่าทีปีอ๋อ่าบอกโอ้โหสแปมเจอด้วยนะเฮียเฮียทีปีทีปีอ๋อาไอทิง t อทิงอ่ด้านในบอกเียวฮัเคน3-3 3-3จะคัมแกปีแค่ฮูก้าแค่ฮูก้าไอทิ k คัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็ก

โอ้ว oh, right? He al, okay. hey, so ันนี้ฟีเว้ยนะยูเฮ้ยดเ้ยสเปยตอนให้มันทะลุเหล็กมันไม่ทะลุไว้เฮียไลฟ์เฟอร์โซเฮียล

Oh, there's a gap. Flashing so, through, flashing so. through. Flash it. up. Just flash it. Take no Can't tank. Oh, oh oh! Okay, go flash, flash, flash. Okay, don't, don't, don't. I can go say. Have more fish. Okay, I'm gonna go, bro. I'm fucking five seconds, no. flash. Five seconds, I'm fucking splash. Splash. Seconds I'm hot, bro. Do something, man. Yes, yes, yes. Do, yes, do yes. Yes. <laughs> it, do it. Got Wingman. Take your yes, yes. fucking. <laughs> some more, some more. Say, <laughs> say, say. Say in 1名最後の一人た hey. hey. I taking twenty nightmare. man he go in city. I saw him ไม่ไหวครับโอ้ยดัส 3A ฮัลโหล Rena า full HP เรนโาลูคัดดิ้งไม่ไหวหรอกผมมีตัวตนนะมันพีได้นะตังกงจีหาผมได้เขียว

Okay, uh, and, uh, what? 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 No, no, no. Can we dump it? Four, double flash? Keko, Keko, come, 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 we push long We Why use I sky did, flash and Keko seen. flash A, A shower? Dog shower? Wow. Sure? I go from city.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  ไอเว้นถ้ามันยังไม่เริ่มบุญแรงขึ้นมาก็มันก็อ่อนนะมันจ้างแพงว่าบุญแรงอะมัตส์พอยท์มันแพงว่าบุญแรงอะ dia cho giang bu long bu leng gan thao push but be smoke i think i think i The believe i got him stop hp what on see ก็ในดีใหม่กำลังจะไปอิมโนบูท <c oughs> ไปแล้วทุกคนเจอครับกไ็ไปแล้วไปแล้วไว้เจอกัน